กล้วยไม้เอาไหม เอาลองดูเอา ยิ้มสิฟันหลอเลยนะ
ว่ารับขึ้นเสาเขามา12,000ว่าเดี๋ยวลุงทันมาสัก8,000 เลย
อ่า เอาชิมเลยกินเลย อ้ำ
ขอเด็ดได้ไหม
อ้ำเลย
ว่าจะขายเรื่องเสาเอาเรื่องกลางมาคิวลุงทันระวังเนาะ
กินเลย กิน กินหมดเลย ฟันหลอ เออ Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับน้องออนิวเอาเป่าเค้กเลยครับ
เอาเอา เอาพี่อ๊อฟ
นี่ครับตอนรับพี่น้องเขารับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ อยู่ที่กรีนโซนนะครับกรีนโซน คาเฟ่ไส้ม่วนครับผม นะฮะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็กินข้าวแลงนำกันครับผม ไปเบิ่งบรรยากาศกันได้ครับ ไป พี่น้องเขาไปเบิ่งข้างในครับผม ไต่ขัวไปนี่ละนะฮะ <laughs> น้องออนิวไปลูกไป ไต่ขัวครับไต่ขัว นี่เป็นบรรยากาศ ของ กรีนโซน คาเฟ่นะครับ มันตกแต่งได้สวยงามนะครับผม อันนี้เป็นด้านในครับ บรรยากาศในสวนอาหารครับ
เห็นบาดกับพ่อก็ยกให้อันนี้ อันจานเดียวเพราะว่าตายน่ะเขาเจ้าหัก
แนวกินบานไม่อย่างแนวสั่งนี่
อันนังมา
หลายอย่าง กะหล่ำผัดน้ำปลาบ่เนี่ย
ข้าวผัดมีข้าวเจ้าไม่แข็งนี่บอกเอามามีก็สั่งข้าวผัดอีก บาทนี่พด เขาเจ้าละบ่แม่กับแม่น่ะ เจ้ายับ
อันนี้ไม่ย่ำเนาะ แล้วดิ ยำครับผมยำยำ โอ้
น้ำหอย
ยำยังไง จะย่ำนะครับกินแต่ย่ำ ไปมาก
สายเด้อสายเด้อ
ครับ เด็กเส้นเด็กเส้นใช่ไหมเด็กเส้นเนี่ย
ว่านเนี่ยว่าไปมั่งเฮียนอยู่วัดเด้ ไปมั่งเฮียนอยู่เสนาง เอิ้นน้ำมาเต้าละใส่สุดก็ยังกัน เอาอย่างนั้นว่ายังสาเท่า
ผัดชา
พัดชาอันพัดชาสั่งแล้ว เอาแนวบ่เผ็ดวัด
เอาปลา
ปลานิล
เอา
นึ่งปลานิลลวกผักแจ่ว
พี่น้องไปเบิ่งมุมอีกมุมหนึ่งครับ มุมของ คลองน้ำนะครับผม อันนี้เป็นคลองน้ำนะครับ คลองน้ำขุดเองนะครับ เป็นบรรยากาศที่โอ้ <laughs> น่าพบปะสังสรรค์มากๆเลยนะครับบรรยากาศหม่องนี้นะครับ กรีนโซน คาเฟ่นะครับ ที่อำเภอไซโมน นะครับผม อันนี้เป็นหม่องรับแขกเพิ่นอีกโซนหนึ่งครับ สวยงามนะครับ ประดับประดาด้วยไฟสวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ สะพาน หรือขัวบ้านเฮาเนี่ยนะครับ พี่น้อง <laughs> สะพานนะครับ สะพานไต่มาข้ามขัวมา นะฮะ ข้างสะพานก็สิประดับด้วยไม้ ประดับนานาชนิดนะครับ สวยงามมากๆครับร่มรื่นนะครับของสะพานเพิ่น ตรงประตูทางเข้ามานะครับ
มีจักคนเลยจักคน
ชิมมึงครับเนื้อปลา
ยังก่อน ฮะ
อืม
เอ เอบอกต้องไปงานศพ ผู้ใดใหม่
นะ
ลูกตาบอก
ปลากรอบครับ
ลูกจานออกเถอะ เอา มาวันบัตร
กล้วยไม้เอาไหม เอาลองดูเอา ยิ้มสิฟันหลอเลยนะ
ว่า รับขึ้นเสาเขามา12,000มาเดี๋ยวลุงทัดมา8,000เลย
เอาชิมเลย กินเลย เอาเลย กินเลย
ว่าสิขายได้ต่อเรื่องกลางหัวคิว
กิน กินหมดเลย
ว่า
ฟันหลอ <laughs> เออกินเลย
ไอ้คนขึ้นแล้วเขาเอา12,000
อร่อย เยี่ยม ไม่เป็นไรหรอกเป็นสมุนไพรเป็นสมุนไพร
เออบอกเขา12,000
เป็นดอกกล้วยไม้กินได้
เสาพวกนึง
โอเค ยังมีปลาครับ กินพี่น้องเมืองครับปลา
ยำปลานั่นเด็ก เอามาจานเดียว
ตัดเห็นเป็นตีมุมนะ ห่างโอริโอนี่ ห่างโอริโอนี่ อย่าเห็นถือตัวหน่องนะเห็นถือตัวหนังสือ พอแล้ว ซื้อผู้เดียว30 ขวบพอว่าให้รู้
เป่าเค้กน้องออนิวครับ วันนี้วันเกิดน้องออนิว เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ <laughs> ออนิวมาแล้วออนิวมาแล้วดีใจมากมาก Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อีกรอบครับ
รอบนึง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครับน้องออนิวเอาเป่าเค้กเลยคร
เอาหน่อยก่อนั
บ
เอาพี่ออมเป่าด้วย
โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลย
พอบ่ไปมันพอบ่
เดี๋ยวออมปล่อยให้หน่อย.